เห็นรางรถไฟนึกถึงสามวัยที่เรียนราม ป่านนี้คนงามเรียนอยู่ปีสาม กว่ากว่า ก่อนออกจากบ้านจบอารามจะกลับมา พี่เฝ้าคอยการดา จนเวลาลมวาวพาเลย มองลำไม้ไผ่ที่เราปลองใจกันเล่าน้องยิ้มดาดมาตัดดาวผีท่าเก่าเป็นว้าวจุฬา แม่เราทั้งสองร่วมสร้างกันมา แต่ว่าเธอมาจากลา ดังว่าวจุฬาหลุดลอย น้องจากไปไกลเหมือนว่าวลอยไปติดลมบนถ้าเชือกไม่ขาดน้องคงไม่ล้นแม่หน้ามนคงไม่กลับมา อยากบอกให้รู้ว่าพี่ยังคอยการดา ให้รีบกลับมา พี่ขาดว่าวจุฬาไว้รอ มองลำไม้ไผ่ที่เราปลองใจกันเล่า น้องยิ้มดาดมาตันดาวผีผ้าเก่าเป็นว้าวจุฬา แม่เราทั้งสองร่วมสร้างกันมา แต่ว่าเธอมาจากลา ดังว่าวจุฬาหลุดลอย น้องจากไปไกลเหมือนว่าวลอยไปติดลมบนถ้าเชือกไม่ขาดน้องคงไม่ล้นแม่หน้ามนคงไม่กลับมา อยากบอกให้รู้ว่าพี่ยังคอยการดา
โอเคนะครับ คันนี้ก็เป็นไตตันสี่ประตูนะครับ
ให้ รีบกลับ
มาดูลำโพงมีอะไรบ้าง
ที่ขาดว่า
เสียงแหลม GTX นะครับ
จุฬาไว้รอ
ห้า นิ้ว นะครับ เสียงกลางสูง GTX นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ แปด นิ้ว GTX นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับ อันนี้เราไปชอบกลางต่ำนะครับ กลางสูง แล้วก็ tweeter นะครับ sub bass นะครับ เป็นงานของ GTX นะครับ ไปดูกันใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็น GTX สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ สวยมา ลื้อเบาะออกนะครับ ตีตู้แทนเบาะนะครับ โอ้งานเนี้ยสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ Power Amp มีทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็มีขับ sub นะครับที่เป็นของ อ่า Exart นะครับ เป็น สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี แล้วก็ Power Amp อ่าขับเสียงกลางนะครับ แล้วก็เสียงแหลมจะมี สอง ตัวนะครับ สองร้อยจุดสี่ ของ GTX นะครับ หนักแน่นแรงนะครับ แล้วก็เนื้อหนังนี่มาเต็มๆเลยนะครับ รายละเอียดในยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ อ่า ดี เอส พี นะครับ ปรับจูนในโหมดของ ดี เอส พี นะครับ ควบคุมการปรับจูนทั้งหมดเลยเนี่ย ผ่าน ดี เอส พี ของ ดี สิบแปด นะครับ นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่อีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ถ้าใคร อยากสัมผัสนะครับ คุณภาพเสียงจริงกับหู สามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ รับประกันว่า สุดอีกรุ่นหนึ่งอีกแบรนด์นะครับ ของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผม